เพิ่มสินค้าลงตะกร้าไม่ได้ เพราะตะกร้าเต็ม ทำยังไง แก้ตามนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาแก้ไขในกรณีที่เราต้องการที่จะเพิ่มสินค้าจากแอป Lazada ลงไปที่ตะกร้านะคะทุกคน หรือว่ารถเข็นนั่นเอง แต่พอดีว่ามันเพิ่มไม่ได้เนื่องจากว่ารถเข็นเต็มหรือตะกร้าเต็ม ซึ่งปัญหานี้เราก็จะมาแก้ไขกันได้แบบง่ายๆกันเลย อันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่ Lazada จากนั้นก็ให้เราไปที่รถเข็นค่ะ คำว่ารถเข็นกดแตะเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราติ๊กถูกบริเวณนี้นะ หน้า สี่เหลี่ยมว่างๆให้เราติ๊กถูกเข้าไป ว่าเราต้องการลบสินค้าที่เราเพิ่มตรงไหนออกจากรถเข็นของเรา เราก็ติ๊กถูกไปเลย เดี๋ยวน้ำจะติ๊กถูกนะคะ สมมุติ โอเค จากนั้นพอเราได้สินค้าที่เราต้องการจะลบออกจากรถเข็นหรือว่าตะกร้าแล้วก็ให้เรากดไปที่ถังขยะมุมบนขวามือค่ะ กดแตะเข้าไป และก็ยืนยันการลบ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถนำสินค้าใหม่เพิ่มลงบนรถเข็นหรือว่าตะกร้าของเราได้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ